กลับกันมาอีกแล้วผมกับเกมนี้ช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี และผมไปเห็นว่าในตัวของชีตเนี่ยมีการอัปเดตขึ้นมาแล้วจากที่ผมเกริ่นไปตอนท้ายของคลิปก่อนเนี่ยที่บอกว่าชีตกำลังมีการอัปเดตเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็มีมาแล้วฮะนี่มีการแบบว่าใส่ไฮไลท์ข้อความไว้ด้วย อันนี้เป็นส่วนของ transformation ก็คือยกตัวพวกนี้เนี่ยสามารถกลายร่างได้นั่นเอง ก็อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นแบบว่า ghost อะไรเงี้ยก็ใส่ ghost แล้วก็ dead vampire ก็บอด2ครั้งหรือจะเป็นแบบว่า Ice Woman อย่างเงี้ยก็ใส่เป็น water 4แล้วก็ ice อะไรประมาณนี้อันนี้คือการเปลี่ยนร่างเนาะส่วนตัวของ keyword เนี่ยก็จะมีการใส่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วอย่างนี้เหมือนเขากำลังทำเรื่อยๆแล้วคนทำชีตตรงนี้เนี่ย dead ก็มีการเพิ่มมาด้วยเปลี่ยนแบบพวกไฮไลท์เป็นคำ อันที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเหมือนจะเป็น secret ที่มันจะไม่ขึ้นในตัวของพวกมันจะไม่ขึ้นในแกลเลอรี่บางทีบางต้องไปหาเองหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะตามที่เขาบอกซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมฮะผมจะมาเก็บฉากจบของตัวละครหลักเหมือนเดิมเพราะว่าตัวของตัวละครฝั่งนี้เนี่ย เหมือนจะเอ้ยนี่ไงมีเพื่อนเข้ามาแล้วมีเพื่อนเข้ามาแล้วมีเพื่อนเข้ามาแล้วเพราะงั้นเนี่ยก็จะมาเก็บ ที่เหลือแล้วกัน ไหนเราเหลือกี่ฉากบ้างเอ่ยกับฉากตายของพระเอกหรือตัวเรา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ28ได้ อันเนี้ยสองอันเนี้ยผมลองแล้วมันไม่โผล่มา แต่เห็นได้ชัดอยู่ว่ามันคือตัวนั้นน่ะผมจะลองดูอีกรอบเพื่อเป็น experiment แล้วกันว่ากูจะไม่โดนแดด แล้ว ใส่แล้วเข้าไปผมไม่รู้ว่ามันต้อง trigger ยังไงฉากตายอ่ะคือผมรู้เลยว่าถ้ากินอันนี้เข้าไปอ่ะมันจะมีฉากหนึ่งเว้ยมันไม่ใช่ฉากตายมันคือฉาก แห้ง แห้งอ่ะ โอ้ยจีสัสเดี๋ยวผมต้องดูไปเรื่อยๆวะ เดี๋ยวมันก็จะได้เห็นนะฮะไปเรื่อยเองก็แล้วกัน ไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมถึงจะขึ้นวะทำไมถึงจะ trigger ฉากตายได้อะ แต่ว่ายา โว้ย แม่งไม่เป็นผมลองมาแล้วว่ะไอ้สองตัวนี้มันไม่ตายอ่ะมันดึบกันอย่างเดียวเลยอ่ะ อร่อยตัวหนึ่งแล้วกันฮะในฉากตายของตัวเองเนี่ยมันจะมีประมาณ 3-4 อันที่มันต้องใช้ลัสในการ trigger spider ฮะ เฮ้ยไอ้นกตัวนี้นี่มันอะไรของมันวะเนี่ย ของจริงแล้วนะอันนี้ของจริงแล้วนะ spider แล้วก็ love ใช่ไหม จะกลายเป็น แม่แมงมุม แบม แล้วก็ รัช ขอร้องขอร้องแล้วอย่าจะดิบเลยกินกูเถอะ เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างที่กูคิดไว้เนี่ย ไม่ตายว่ะผมว่ามันบั๊กอะไรแน่ๆเลยผมต้องทำอะไรให้มัน trigger วะ กูดูจนแบบว่า ตากูแฉะ ตานะฮะผมดูจนตาแฉะมันก็ไม่มีเปลี่ยนอะไรไม่มีแบบว่าเฮ้ยถ้ามึงดูอยู่ถึงจุดนี้เนี่ยแล้วออกมามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่มี ก็ดูไปเถอะมันก็วนอยู่อย่างนั้นอะ Hell no อ่ะอีกอันหนึ่งแล้วกันอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง Low risk heart attack ให้ Mystery ก่อนแล้วก็ให้ Rush มันจะตายใช่ไหม ถ้าตายก็โอเคนะ ถ้าไม่ตายแล้วเป็นอันหนึ่งนี่ไม่เอานะเพื่อนนะ ตัวเกมผมมีปัญหาหรือว่ามันเป็นที่เกมวะ มันก็สองอันนี่หว่าเอ้ยหรือว่าตัวเกมผมมีปัญหาหรือว่ามันเป็นที่ อะไรสักอย่างหนึ่งปะวะ มันไม่ตาย โอ้ยแล้วแม่งอะไรวะเนี่ย โอ้หน้า คือถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยฮะคุณคิดว่าหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยต้องไปอย่างนั้นกับหน้าอย่างเงี้ย โอ้ยน้ำตาจะไหลขอแชร์ของนางเอกก็เหลือกี่อันนะ3 อันใช่ปะเราจะไม่ผิด เอาให้ไม่มีเอ้ยเหลือ2ว่ะ ทำไมเหลือ2วะ แต่ว่าในนี้เพิ่มมา3นะที่ผมเห็นนะ มี Phoenix Spear Impalment Zombie Phoenix Wing Lip กับ Phoenix Garnet Dead โอ้แย่ อันแรกก็คือให้ไฟล์แล้วก็ Immortality แล้วให้คำอัปเดต โอเค ไฟล์ Immortality ได้เลย ฉากตายนี่มึงเอาไปก่อนเลยพระเอก มึงไม่ตายอ่ะ มึงดึบอย่างเดียวเลย คนทำมึงคิดได้ยังไงวะ ไฟล์ โอเค มันจะไม่ตายเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ตายเนาะต้อง2 รอบ เฮ้ย อ๋อ โอเค กลายร่างเป็นแบบว่าคนแบบ ผู้ป่วย แล้วก็น้ำแห่ง เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวมันคนละอันกันนี่หว่า เอ้า หรือใช่วะ ว้าว คันนี้ก็ให้น้ำตายฮะ ตาย แล้วมันก็จะตายปะ Phoenix ดิ Phoenix ก็ไม่ตาย เอ้า ยังไงวะ ให้อีกรอบหนึ่ง โอ้ 2 รอบ อู้ อุ้ย โอ้ shit อันนี้ได้ผมวะเนี่ย She will rise again เย้เก้มีการเปลี่ยนด้วยไง เพราะว่า Phoenix ก็มีทางตายอะเนาะ แล้วอย่างนี้มันจะกลับร่างเป็น Phoenix ปะเว้ย นี่คือ Phoenix เย้เก้อ๋อในฉากต่อกันก็คือให้น้ำตายต่อเลย ในฉากต่อกันก็คือตัวนี้ปุ๊บก็เป็นน้ำตายต่อ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นฉากอื่นปะ ว้าวโอ้โหโดนถอดปีก คือทั้งสองฉากมันมีจุกอ่ะกูทำยังไงดีวะเนี่ย แม่งเอ้ย She will rise again จะกลายเป็นร่างไหนวะเนี่ย โอ้แล้วมึงมีจุกด้วย เฮ้ยมันเราขึ้นภาพไม่ได้นะเพื่อน โอเคงั้นให้น้ำตายต่อ แล้วเธอก็จะตาย ไม่ตายว่ะ มันมีจุกอ่ะ She can be killed อ๋อเราจะเป็นคนถูกฆ่าแทนนี่คือฉากตายของกูเหรอ ผมอยากให้เกมนี้เวอร์ชันเซนเซอร์มากเลยนะ คือคนทำอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีไอเดียในการทำเกมแนวนั้นหรอมั้งแต่ว่าเกมเนี้ยเนื้อหาแล้วก็แนวความคิดมันดีมากเลยถ้าทำมันเป็นเวอร์ชันปกติแล้วก็มี DLC แยกเนี่ยมันจะดีมากเลยนะแบบว่าแยกกันไปเลยส่วนที่มันเป็นเกมปกติกับเกมอย่างนั้นน่ะมันจะดีมากเลย โอเคมันจะครบแล้วคราวนี้มาดูที่เพิ่มเข้ามาใหม่บ้างของฝั่งตัวละครเราฮะอย่างแรกต้อง คืนฟอร์มไปก่อน แล้วก็ life มันจะเปลี่ยนร่างปะเนี่ย ไม่เปลี่ยนโอเค ทางการให้เดทต่อก็คือเหมือนกับว่าเราจะคนจะมาส่องหัวใจปะกินน้ำนี้เข้าไปก็ยังไม่ตาย เราจะเปลี่ยนร่างแทน ปึ๊บ แล้วก็ให้เดทต่อ นั่นคือเนื้อในของมึงเหรอแบบว่าเป็นได้คล้ายกับว่าร่างข้างใน โอ้ sweet เอ๊ะเอ้โอ้ ตอนแรกกูนึกว่าไม่มีอะไร ตัว กรีดหนัง กูตาย โหดร้ายมาก นี่ไหนเพิ่งตายเหรอเนี่ยมึงถามมาได้ยังไงมึงเป็นคนทำกูเองนะเฮ้ย Limitary Date อ่ะลองดูฮะ เหมือนจะเคยให้ไปแล้วเลยฮะเหมือนว่าเขาจะเพิ่มมันไม่เสร็จหรอมีเพิ่มมาแค่เดียวเหมือนกับว่ากำลังหายเรื่อยอยู่อะไรประมาณเนี้ย ปรึบ โอเค เหมือนก็กูเคยเจอแล้วปะ หน้าตาอย่างนี้เหมือนเคยเห็นแล้วเลยอะ โอ้ โอ้ จี ไม่เคยเห็นก็ได้ ไม่ว่าทำอย่างนั้นด้วยวะ โหดร้ายกันไปหรือเปล่าเนี่ยฟอร์มแล้วก็เดทเอ๊ะ ผมจะไม่ได้ว่าผมเคยเจอฉากนี้ว่ะ เป็นยังไงวะเนี่ย อ่ะ อย่างนั้นเลยนะ <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ อันนี้อ่ะ เฮ้ย เหมือนจะเคยเห็นแต่ก็ไม่เคยเห็น งง ว้าว What in the world คือเราเคยเห็นหน้านี้อาจจะเพราะว่าเราไป search ในตัวของ keyword ฮะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีฉากตายกับตัวนี้ด้วย Holy jeez อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เหมือนยังไม่คุ้นกับคำเท่าไหร่ แต่ได้เคยเห็นหน้าใช่ไหมว่าเคยมีเฮ้ย เหมือนเคยเห็นอีกแล้วอะเมื่อกูเคยเห็นหมดเลยว่าอาจจะเพราะดีไซน์มันคล้ายกันเหรอ โอ้อันนี้ตัดปาก ทำมาทำไมอะ ฮะ เฮ้ยแล้วก็ตบเลย เหมือนเก็บฉากตายรัวนะฮะช่วงนี้ มีอะไรใหม่เข้ามาเยอะมาก อันนี้อันหนึ่งฮะไม่คุ้นเท่าไหร่ ถ้าเห็นหน้าจะคุ้นแหละ เฮ้ย ไม่ว่ะเป็นคำใหม่ด้วย Endless Shape Shade มันจะตายยังไงวะให้กูเดานะ โดนแดก โดนแดกกันแน่แม่งก็โดนดูดเข้าไปในหน้า อ๋อ ไอแขวนคอนี่หว่า อ๋อ อันนี้เราเคยเห็นไปแล้วนะแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บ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  เธอตายทำไมถึงเธอตายกูตายไม่ใช่เหรอ อันนี้อีกอันหนึ่งฮะ อันนี้อะไรวะ ดูได้เดี๋ยวก็รู้เองแหละ อุ้ย โอเค อันนี้ไม่เคย และแบบหน้าแบบ มันดูหน้าแบบว่าเป็นแบบ พูดไม่ออกว่ะ ที่คำไม่ถูก เอ้ยคิมผิด ถ้ามาดูมันจะน่ารัก แต่มันก็ไม่น่ารักเลยอ่ะ มันจะดูดกูเข้าไปในปากปะเนี่ย โอ้ย <laughs> โอเค กูรู้แล้วมันมาจากไหน ไอ้ที่กูสงสัยในคลิปก่อนตอนท้าย โอ้ Holy Jesus Christ โคตรจะ ต่ำตม ให้น้ำบ่อย รึบ อันนี้ไม่เคยเห็น เดท ให้เดาโดนจ้อยคนตายปะ อ้อ โดนเสียบเฉยๆ ฉากตายพระเอกส่วนใหญ่มันไม่ค่อยหวือหวาเลยเหมือนกับว่าตัวละครนั้นกระทำอะไรบางอย่างจนถึงความตายเฉยๆอ่ะ ผิดกับตัวฝั่งของตัว ฮารุที่มันมีอะไรมากกว่านี้มันมีแบบว่าเป็นลูกเล่นกับตัวละครของมันน่ะ ก็นะเราไม่โดนเปลี่ยนร่างเพราะงั้นเนี่ยเราก็แค่โดนฆ่าก็ถูกของ logic มัน ดูซิว่าขาดไปเยอะไหม ผมจะตัด3อันบนแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นอันที่หาไม่ได้อ่ะอันเนี้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ trigger ให้กูสักทีหนึ่ง แต่มีอะไรที่มันเป็นลัชอาจารย์นี้ หัวใจวายตายปะเนี่ยมันจะใช่อ่ะพระเอกหัวใจวายตาย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ส่วนอย่างอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีเพิ่มมาแล้วอันเนี้ย คือผมสงสัยมากอันว่าอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะแล้วกูอยากรู้มากเลยเว้ย แต่เหมือนในวิกิก็ยังไม่รู้เหมือนกันเหมือนกับว่าเขาจะหาตามไปเรื่อยๆไม่ผมก็ต้องไปดูที่ Discord อ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันนะ ผมไปเจอในน่าสนใจมาไม่รู้ว่า เขาแบบว่า ดูก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่า เขาบอกว่าเฮ้ยกูไปเจอฉากตายมาแล้วถ้ามึงทำอย่างนี้แล้วมันจะตายหรือว่าเขาแนะนำแบบว่าเฮ้ย แนะนำว่าในอนาคตควรจะมีฉากแบบนี้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าลองดูฮะลาบิดมีวะลาไบรส์ลาไบรส์ นี่ไงพี่สุนัขบ้า ใช่ปะวะ เฮ้ย ไม่ตายไง ไม่ใช่แล้วกูว่าอันนี้ไม่ใช่แล้ว อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนี่หว่า โอเค ผมไปหาปลดล็อกเพิ่มเติมมาให้แล้ว <laughs> ไม่ต้องสนใจฉากตรงนี้แล้วกันนะ มาดูอันแรกฮะ อ๋อ after ก็คือหลังจากฉากนั้นแต่ผมไม่ขึ้นน่ะ มันน่าจะบั๊กมั้ง ก็ไม่ได้ดูแย่เท่าไหร่ ก็โดนกินหัว ที่ไม่ดูแย่คือว่าที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้นะฮะ แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ก็โดนกินหัวเหมือนกัน ก็นะ น่าจะเป็นปกติแล้วมั้ง ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ส่วนของมุมก็โดนจับทำรังไหม ก็ปกติ ดีแล้วแหละฮะ ดีแล้ว ดีแล้ว อันนี้คือดีแล้ว <laughs> ดีแล้ว ส่วนอันนี้ เอ๋ไม่เคยเห็นว่ะ แต่ก็ไม่น่าแปลกป่ะ ก็แค่โดนกิน อ๋อ โดนกิน โดนกินไปแล้วนี่หว่า ส่วนอันนี้หัวใจวายฮะ ให้ดูแค่นี้พอ แบบให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นอกนั้นเราก็เคยเจอหมดแล้วเนาะ หมดแล้ว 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 โอเค เหมือนผมไปเจอแบบเพิ่มมาแล้ว เป็นเวอร์ชันที่คนเขาเพิ่มเติมเข้ามา Give Angel Holu a Cup of God ดูสิ อันนี้มันจะเป็นพวกที่อัปเดตใหม่ขึ้นมานะ เฮ้ย มีจริงด้วย ว้าว ว้าวดิ Jesus ดีนะเปิดให้ดูได้เพราะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคอ๋อตาย achievement รัวๆเลย God of Lust เจี๊ยอันนี้เท่ คือผมเพิ่งรู้ว่าชีตแต่ละอันนั้นไม่เหมือนกันฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ ผมเหมือนแก้ไขไม่ได้ ผมก็เลยต้องไปดูเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่าหลักจริงๆ นี่มันจะมีแบบว่า อันนี้คือชีตที่ดูฮะ ตอนนี้คือมีคนใช้ชีตนี้อยู่ 96 คนรวมผู้ดูแล แล้วคือตรงนี้มันสามารถที่จะให้ใครก็ได้มาแก้เพิ่มให้ได้ฮะ อันนี้เจ๋งมาก แก้ไขอะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้แล้วผู้ดูแลจะอนุมัติอีกทีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ มันก็เลยมีเห็นแบบว่าเป็นแบบว่ายังที่ยังไม่นี่ฮะ ซึ่งเมื่อกี้ผมดูอันนี้ไป Crashing by God เนี่ย Give Angel Holu Cup of God อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็อันนี้มีคนมาบอกด้วยว่า อันนี้เนี่ยมันไม่ทำงานแล้วในเวอร์ชั่นใหม่ฮะ เพราะงั้นเนี่ยน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าแบบว่าเพิ่ม extra เข้าไป มีคนมาแก้ไขให้ด้วย อันนี้เจ๋งมากเลย อันนี้ไม่มีฮะ อันนี้ล่ะ T World เหรอ T Grow 11บวก World อ่ะ ลองดู อันนี้กลายเป็นต้นไม้ แล้วก็ World จะแบบว่าฝังรากลึกไปในดินอย่างนี้เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง เฮ้ย ว้าว ไม่ใช่มั้ง โอเคถ้างั้นบอก tree แล้วก็บวก go 11 ครั้งดูแล้วกันนะ 11 โอเคแล้วก็ world ไม่รู้ว่ามั่วหรือเปล่า ถ้ามั่วก็ข้ามแค่นั้นแหละฮะ เฮ้ยมีว่ะ กลายเป็นต้นว้า กูนึกว่ากูจะกลายเป็นต้นไม้ โดนแดด เอ๊ะ เอ๊ะ ตายเลย <laughs> บางอันก็ดูมีอะไรบางอันก็เท่บางอันก็น่ากลัวบางอันก็ดูไม่มีอะไรเลย เจ๋งดีเนาะ อันนี้คือดูไปแล้วอันนี้ล่ะ Weakness ว่ะ Give weakness emotion บวก I Haru Cup of Death อะ emotional กับ I emotional damage อ๋อเป็นคนโอ้โหเป็นคนอารมณ์พุ่งพล่านนะพูดไม่หยุด เฮ้ยมันหยุดพูดก่อนดิ เฮ้ยมันจะพูดไปเรื่อยเลยเหรอโอ้กูตกใจหมดเลยนึกว่าจะพูดไปเรื่อยแล้วก็ไอฮะ จะกลายเป็นยังไงวะ เป็นการ combine ที่ดูไม่เข้ากันเลยแฮะ อ๋อแต่มันก็มีเฉยเลยแฮะแล้วก็ dead ชิบหายแล้วหน้าตาอย่างงี้ไม่น่าเชื่อเอาไม่หรือมาไหม โอ้โอ้ เสียสติ ตาย ผมว่าไอ้ Crash by God นี่เท่สุดแล้วอะ เออเดี๋ยวมาดูเฉยๆเฉยๆเจลี่โอ้โหชื่อแม่งบอกว่า Darkness Swarming อะ Swirler เหรอ Give Grave Left Right Haru ขับบนเดสก็คือให้ซ้ายแล้วก็ให้ขวาฮะ left แล้วก็ right เป็นไงวะเนี่ย ฮึ แล้วก็เดท โอเค อ้าว <laughs> กูหาตรงที่มันจะมาเงียบๆมันก็เงียบเลยโดนดูดหายไปเลยไง อันต่อไปฮะ Joy Tindrel Fate Order Lone Randomness Date โอเค แล้วก็ Randomness โอ้โหคือคนที่หานี่คือถ้ามึงไม่มีแอปไฟล์ดูมึงก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆอ่ะ โอ้ ใครเป็นโรคกลัวรูระวังนะฮะ เชี่ยอันนี้แบบว่าทริกเกอร์บอกว่า อู้ อู้ อู้อู้ you die อันนี้เดือดพอตัวเลยนะเกินไปนะอันเนี้ย ไวเวิร์ด vomit feed หรอ มันเกี่ยวเฮียอะไรกับอ้วกแน่ๆเลย ให้คบกับ Desper เหรอ มันดูตัวกันข้ามกันแฮะ มันต้องเป็นหน้าอะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวแน่เลยโอ้โห แล้วก็ตาย โอ้ กูว่าแล้วมันต้องเกี่ยวเฮียอะไรกับอ้วก โอเค ผมว่าผมเริ่มที่จะชินแล้วว่ะ แม่งมาว่าใส่สุดมากเลยอะ อันต่อไปเป็น โซโนเฟทรูช็อตทรูเดอะฮาร์ด keep end and beginning ฮาโอ้โห จุดจบกับจุดเริ่มต้น ให้น้ำจุดจบไปก่อนฮะ แล้วก็ให้น้ำจุดเริ่มต้นมันจะกลายเป็นหน้าตัวอะไรวะเนี่ย กูว่าแล้วมันต้องไม่ดีแน่ๆเลย มันสยองแบบแปลกๆอะเนาะ มันไม่ใช่สยองสยองสยอง โอ้ โดนยิง อ๋อ มันคือตัวจากใน Elden Ring แบบว่าเนี่ยไอตัวหนอนอะ ดัก DLC อะ ที่มาจากนอกโลกอะนี่มัน Mother Finger วะเนี่ย มันชื่อว่าอะไรวะ ลืมชื่อแล้ว อันต่อไปเป็นอ่านไม่ออกเลยอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าให้เป็น normal แล้วก็ weird คือกูว่ามึงไม่ได้หาเพื่อนกูมึงค้นไฟล์อ่ะมึงมันไม่ใช่คำที่มันดูจะ combo กันได้เลย ให้น้ำธรรมดาไปก่อน แล้วก็ให้น้ำ weird จากธรรมดาแล้วกลายเป็นแปลก โอเค ไหน เป็นไง อืม อือหือ alright โอเค อุ้ย ตอนพูดไม่ปากมันนี่เลยปรสิตเดรัจฉานอ่ะ อุ้ย แล้วมันใช่ด้วยไง แต่ตอนเนี้ยผมอยากจะเห็นอันนี้เลยครับปิดท้าย เอาแล้วผมจะไม่ทำให้หมดแล้วกันนะเผื่อท่านผู้ชมอยากไปเล่นด้วย หรือว่า เก็บไว้ part หน้า อันสุดท้ายฮะ อุ้ย อุ้ย สวยจังเลยนี้ ผมอยากจะรู้ว่า มันไล่จากล่างขึ้นบนใช่ไหม ผมจะได้ไปเทียบถูกว่า อันไหนมันจะเป็นอันไหนได้ฮะ หรือว่ามันยังไม่มีการค้นพบวะ ไอเนี่ย โอเค มันไล่จากล่างขึ้นบนแสดงว่าอันข้างบนถัดไปได้ใช่แล้วเหรอฮะ ผมจะดูนี่อันสุดท้ายในการส่วนที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ แหม กูยังไม่เก็บไว้ทำทุนด้วยนะ ให้ความสำเร็จไปก่อน น้ำมีความสำเร็จไปแก อร่อยไหม แล้วก็ให้น้ำ error ถ้ามันข้ามเนี่ยคือมึงจะหามันกันนะเว้ย เพราะมันเรียงกันมาแบบ3-4อันแล้วอะถ้าอันนี้มันไม่เรียงอย่างนี้คือไม่ใช่แล้วนะ โอเค ผมว่าใช่แล้วแหละครับปากใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็กิน แล้วก็ตายดิ มันเจอผมเข้าไปในหัวเหรอ โอ้ไม่ได้หัวแค่แล้ว กูกำลังโดนย่อย มันอิ่มเอิบเลยเนี่ย โอ้ ตาย ที่ไหนเก็บไว้ทำทุนต่อเนาะ แล้วก็พอดีเนี่ยผมไปโหลด save มาเพราะผมสงสัยมากว่าฉากตายพวกนั้นมันทำได้ไหม ผมก็เลยได้พวกล่างมานิดหนึ่งฮะ เราจะมาเปิดดูนิดหน่อยนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างก่อนจากลาในวันนี้ What in the world คืออะไรไหนที่คุณเห็นแล้วคุณเห็นว่ามันมีตรงนี้เนี่ย แสดงว่านั่นคือมีนะฮะ มีอะไร บางคนอาจสงสัย ก็ มีอย่างนั้นน่ะ มีอย่างนั้นน่ะ เออ แล้วมีทุกอันเลยอะ เยอะมากเลยอะ อันนี้ก็มี กูไม่อยากรู้แล้วว่ามันจะทำกันยังไงอะนะ แต่ก็ ดูแปลกดีเหมือนกันฮะ อันนี้เฟรมเหรอหรือว่ายังไงวะ มีด้วย กูโดนเผาไข่มาเนี่ย อันนี้ก็ยังมีกูโดนแช่ไข่ โดนเผาให้พอโดนแช่ด้วย โอ้โห สยอง อันนี้คาตูลูปะเนี่ยเขาคาตูลูเหรอ อันนี้โดนปิดปาก เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้โห ใจแอน แล้วอันนี้คือ กูเข้าใจสิ่งที่มึงคิดนะ อันนี้นักเดินทาง นักเดินทางก็มี เอาไรส์ อันไหนหน้าสวยคิ้วตางอน เอาหมดเลย ส่วนพวกนี้เนี่ยกูไม่คาดหวังให้มันมีหรอกฮะ ถึงมีกูว่าไม่มีอารมณ์ มันมีได้ยังไง หรือมันเป็นฉากตายวะ ฉากตายใช่ไหม บอกกูทีว่ามันคือฉากตาย อ้าวยังไม่เจอด้วย ดีเลยฮะ กูไม่อยากดูหรอกไอ้เชี่ย มันคือฉากตายใช่ไหมอ่ะ โอเค ฉากตายเหี้ยโอ้โห มึงมีไปทำไม กูสงสัย อุ้ยบางอันมีจุกด้วย อันนี้หน้านี้ไม่เอาหน้านี้ไม่เอา โอเค ผมว่ามันเริ่มเลอะเทอะเลยฮะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้กับอีก part หนึ่งของเกมของ Anomalous Coffee Machine ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะแล้วที่ผมพูดไปหลาย part นะว่าเกมนี้เนี่ยมันน่าเสียดายมากจุดหนึ่งก็คือมันเป็นเกมอย่างนั้นน่ะ ทั้งที่เนื้อหาแล้วก็สไตล์ภาพการนำเสนอเนี่ย มันน่าสนใจมากเลย ถ้าเขาแบ่งเวอร์ชันของเกมเป็น DLC แยกเนี่ย แล้วทำให้เกมหลักเป็นแนว horror แบบ horror เต็มสูบเลยเนี่ย มันจะดีมากเลยอะ แต่กูนั่นแหละนะความต้องการของเขาก็เขาเป็นคนสร้างอะนะเขาจะทำอะไรก็ได้มึงไม่ถูกใจก็ไปทำเองดิ ถ้าคุณสนใจและมีไอเดียดีๆอยากจะเพิ่ม keyword เนี่ย ก็ไปเพิ่มได้ฮะ ถ้าคุณซื้อมาแล้วกดตรงนี้เนี่ย มันก็จะบอกว่ามีไอเดียอะไรในการเพิ่ม word เข้าไปไหมเพิ่มคำเข้าไปไหมบอกฉันรู้ได้นะในใส่อย่างเช่นว่าอ่ะผมมีไอเดียหนึ่งอยากจะเพิ่ม ก็คือผมว่าจะใส่เป็น bomb มันตายเลยปะวะตายเลยปะ เอาตายเลยนี่หว่าโอ้โห เสียดายว่ะผม สนใจผมชอบเรื่อง Chainsaw Man ผมอยากจะเพิ่มตัวละครหนึ่งเข้าไปในเกมนี้นั่นก็คือDevil Girl Bomb Girl Bomb Girl ผมอยากจะเพิ่มเลเซ่เข้าไปแล้วผมคิดไอเดียคำออกอย่างเช่นว่าคำแรกเป็นคำว่า Hell คำที่สองเป็นคำว่า Bomb คำที่สามเป็นคำว่า Love Hell Bomb Love combine ด้วยกันกลายเป็น เลเซ่จากเชซอแมนประมาณนั้นแล้วเราก็ส่งไป ซึ่งเขาจะได้ไอเดียนี้ไปทำหรือเปล่าเนี่ยก็คืออยู่กับเขาอะนะถ้าเกิดว่าเขาสนใจเนี่ยมันก็ดีไปถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร นี่ อันนี้คือไอเดียสำหรับเขาแต่เราไม่ได้มันไม่มีให้เราบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นตัวอะไรแฮะ แค่บอกว่าคำแรกคืออะไรคำที่สองคืออะไรคำที่สามคืออะไรแล้วมันจะ combine ยังไงอาจจะไปขึ้นอยู่กับเขาหรอมั้ง เพราะงั้นก็นั่นแหละฮะแล้วคราวนี้เนี่ยผมจะทิ้งเจ้าตัวของ ชีตใหม่ไปให้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะเพราะว่าชีตอันแรกเนี่ย มันเป็นแบบที่ดูพวกแก้ไขไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยฉากตายมันจะไม่ครบฉากผู้เหลือมันจะไม่ครบฮะ เพราะงั้นก็เอาอันนี้ไปดูแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้กับเกมของ Anomalous Coffee Machine ใน part ที่ 3 แล้ว น่าจะมีถึง part 5ถ้าเดี๋ยวผมเดาไว้เนาะแบบว่ามาไล่เก็บส่วนที่มันแบบว่ายังมีเยอะๆอยู่เพราะเกมนี้มันใช้เวลาเล่นนานจริง แล้วมีอะไรเยอะด้วย เพราะงั้นสำหรับวันนี้กับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมไว้ผมเจอกันครับ นี่เดี๋ยวผมปิดท้ายด้วยทริค SHIK ไม่มีด้วยไงอย่างฮา คนทำมันก็เข้าใจคิดเนาะ คือมึงเหมือนเกมเนี้ยอยากจะให้กูหงีนะแต่กูเห็นดีไซน์ตัวละครบางตัวที่กูมีอะไรด้วยได้แล้วเนี่ย หงีไม่ลงจริงว่ะ